สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่แบบ random ในหัวข้อเรื่อง โชคลาภการเงิน วันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปเราในวันนี้นะคะ มีโชคมีลาภมีดวงที่ได้เงินที่มาจากการเสี่ยงโชคไหมนะคะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะ เรามี เกณฑ์ที่ได้เงินฟุกๆได้เงินที่มาจากการเสี่ยงโชคกันไหมนะคะ ใบแรกหนึ่งคาถามีโอกาส มีโอกาส มีโอกาสการเริ่มต้น ห้าคาถา ความยุ่งวุ่นวายสับสน เยอะน่าจะเยอะ หนึ่งดาบ แต่เราจะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคและปัญหานั้นไปได้นะคะ มันเหมือน มีเข้ามาให้เลือกเยอะเออทำให้แบบ เลือกยังไงดีแต่โดยรวมโดยสรุปแล้วเราจะสามารถหาตัวเลขที่ถูกต้องชัดเจนได้ ขออีก มีโชคมีลาภกันไหมโอ้โหดูดีเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งขึ้นตกมาสามใบเราเอาเลย การเงิน การเงินอืม เลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งเป็นเลขแองเจิลเนาะอืม คุณจะมีความสุขคุณจะได้รับเงินถึงมันจะไม่มากไม่เยอะแต่มันจะทำให้ คุณเงินหมุนเงินไปได้ balance ชีวิตไปได้หรือชีวิตมีความสุขกับ การเงินที่มันหมุนเข้ามาได้อย่างเป็นระบบของมันถามว่ามีโชคไหมก็มีอยู่นะ เออแต่มันมันไม่ได้แบบอุ้มตุ้มแบบ King of Pentacles อ่ะมันมาเป็น Page of Pentacles เป็นเงินก้อนหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตเราหมุนไปได้และก็มีความสุขกับมันได้นะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะขอให้ทุกคน มีความสำเร็จเนี่ยขอขอเพิ่มเติมอีกหน่อย มาจากไหนนะคะโชคลาภมาจากไหนมาจากเด็กอ่ะอืม ตกมาสองใบเนี่ยได้รับชัยชนะ อืมมาจาก มีผู้อุปถัมภ์ด้วยนะคะมีคนมาให้มีคนหยิบยื่นอุปถัมภ์ช่วยเหลือเราในเรื่องของการเงินได้รับชัยชนะได้รับการเฉลิมฉลองความสำเร็จนะคะ ใบหนึ่งอืม มาจากการทำงานมาจากการลงมือทำงานและมาเป็นแปดเหรียญเลยนะคะการเงินนะคะใครหวังใครรอโอกาสในเรื่องของการเงินวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้มีเกณฑ์ได้นะคะมีเกณฑ์ได้รับความสำเร็จมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนใหญ่ ทั้งเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองและเงินที่มาจากคนอื่นมีหยิบยื่นโอกาสผู้ใหญ่ช่วยเหลือ หรือโชคลาภที่เราคิดที่เราหวังที่เรารอจะได้รับชัยชนะได้รับความสำเร็จ ได้รับการเฉลิมฉลองนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีโชคมีลาภกันทุกๆคนมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะบางคน ทำงานหนักมาทั้งปีช่วงปลายปีนี้อยาก อยากอยากสำเร็จอยากมีเงินเอ้ยเมื่อกี้เราพูดวันผิดเนาะ ต้องเป็นวันที่หนึ่งธันวาคมเราขอโทษวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะโชคลาภที่เราถามที่ไพ่เนาะหนึ่งธันวาคมนี้พูดผิดชื่อผิดเอาอีกใบดิอืมมาจากเลขที่บ้านอ่ะบอกให้ประมาณนี้ หนึ่งธันวาคมนี้มีโชคมีลาภมีความสำเร็จมีเงินก้อนใหญ่เข้ามามาจากบ้านนะคะวันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ Magic Tarot by Kitty จ้า